อันวันนี้เราก็ กำลังจะเข้าไปสู่ ผมเชื่อว่าหลังสงกรานต์ไปแล้ว สักไม่กี่เดือน บ้านเมืองจะคลี่คลาย ปัญหาเศรษฐกิจที่ นายกพยายามจะทำปัญหาความมั่นคงที่พยายามจะทำ ก็ได้รับความร่วมมือดีมากขึ้นเรื่อยๆ ก็น่าจะเห็นผลในปี หกเก้า อย่างชัดเจน เอาบ้านเมืองเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็ ทำให้พรรคมีชื่อเสียง แล้วทำให้พวกเรา ได้มีผลงานนะครับ จะได้ทำให้พรรคสำเร็จ แล้วก็เข้มแข็งเป็นบ้านหลังใหญ่ของเราตามเดิม ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีครอบครัวที่มีความสุข ปีใหม่นี้เป็นปีครอบครัว ขอให้ครอบครัวมีความสุขทุกคนนะครับ ทุกครอบครัว แล้วก็ใครยังไม่มีเมีย มีสามีก็ขอให้ได้สักปีนี้นะครับ และช่วยกันผลิตลูกหน่อย ประชากร ประชากรจะได้เพิ่มหน่อยนะครับ ประชากรเราขาดไปแล้วหายไปแล้ว
ท่านอดีตนายกทุกท่านนะครับในสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับเชิญแถวที่สองนะครับแถวที่สามนั่งประจำที่ก่อนก็ได้ครับอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าหน้าเวทีค่อนข้างแออัดแล้วนะครับขอเชิญแถวที่สองแถวที่สามนั่งรอสักครู่นะครับ